สุขสำบายดีสำบายดี เอฟ ซี ทุกคนที่เขาเบิ่งเขาส้มสองป้าเม้า สบายดียาม ยามเที่ยงเที่ยงแล้วพี่น้องเอ้ย ยามเที่ยงเที่ยง ป้าเม้าตื่นสวยแหน่มื้อนี้ ตื่นสวยหย่อนยังหย่อนเมาเมานอนนอนดึก <laughs> กินซุ่มกินแซวกันสงกรานต์เนาะเป็นเรื่องปกติของอัน เป็นเรื่องธรรมดาเป็นเรื่องธรรมดาบ่แม่นปกติเนาะเป็นเรื่องธรรมดาของบ้านเฮา แต่บ่ได้อันนั้นได้ไปนอน ไปนอนฟังเสียงเอา <laughs> ไปงานไปนอนฟังเอา
สบายดีพี่น้อง
พูนพูนนะ มื้อนี้เป็นมื้อสั้นวันดีขึ้นเฮือนอัน คุโน่เนาะ ขึ้นเฮือนคุโน่อามาบอกป้าเม้าเพราะว่า นอนบ่ตื่นโอ้ยเป็นเหอะเป็นหายยังอ่ะ นอนบ่ตื่น ตื่นสวยก็เลยบ่ไปสิซอยเอาน้ำหลัง สิซอยค่ำซอยคูนเอาน้ำหลังบ่ไปแล้ว เบิกสลบเลยเห็นบ่ สองคนนี่มาอ้าว
มาลอยไทยสวัสดีพี่น้อง ก้นแล้วมาจัก
ตามสบาย
ไปลุกลุก
อ่าตัวสลบ
อ่ะ ว่าจิคุ้มเอากันเมื่อละบัดนี้ สาวหนุกกับสาวเขาน่ะมาแล้วอะไรก็มาแล้ว
พี่น้องเอ้ย
อืม
กินเบียร์แทนเขาเลยเด่น ไปเริ่มสิบไหวเลย
สาวเขาเมาเบียร์ <laughs> ไปขึ้นเฮือนใหม่ค่ำคูนเลยกินเบียร์ว่าสัน พอดีตรงกับปีใหม่เลยเนาะ ก็เลยเมาเธอว่ะ
แต่ตกลงนี่ไปอยู่นี่นะไปคุณลุง
ไป
ตกลงเธอสิไปใช่ปะนี่
ว่าเพราะว่า เมื่อบ่
สิเมื่อหรือสิไปต่อ
เมื่อ
<laughs>
มันบ่ไหวเลย
อุ้ยรับค่ะอะไร
เมื่อคืนนี่นะบ่แม่นว่าลายได้สองแก้วเมื่อคืนนี่นะ
ว้า
อ้าว
พี่น้องเอ้ยสาสาเหตุที่ให้ป้าเมานอนบ่ตื่นน่ะสองแก้วเท่าน่ะ
จักลากเราจะพาว่า
เจ็ดลัง
เจ็ดลักมาเรื่อยชมคอยกินนะ
สิบสี่คน
สิบสี่คนเจ็ดลัง
โอ้ยเอื้อยน่ะเบี้ยขวดเดียวกับบ่ได้เบิดขวดกับอันกินกับเคยเฒ่า
คือว่า
กินกับเคยเฒ่าจักกับไผแน่
มีเพลงเด่นๆยังเด้อกินได้
และเอื้อยน่ะกินสองแก้วกินสองแก้วแล้วว่าที่สาเหตุกินสองแก้วเราก็ย่างมานอน มันเป็นจังซี่นะป้าเมาน่ะนอน นอนตั้งแต่หัวค่ำพอเขาก็เปิดกันตึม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 อยู่
อืม
นอนนอนแล้วบัดนี้ลุกมา ลุกมาตอนหาทุ่ม ลุกมาแล้วมากินนั่นเบียร์สองแก้วกินแล้วก็ย่างเซ่มานอน <laughs>
เกลียดนะ
ว่า บ่แม่นว่าเมาเต้นเมาม่วนได้นี่เมานอน มือไปอันห้านนั่นดีๆนะก็นอนอันนั้นก็ได้ ลุกขึ้นมาเก็บขยะ เก็บขยะแล้ว เก็บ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 กวาดแล้วก็ไปนอนนอนลุกขึ้นมาก็ไปเก็บกวาดเก็บอีหยังให้เขา
ปวดหัวจนสิระเบิดเลยเนี่ย
แล้วก็มาโอ้ย จะว่า ได้รางวัลพี่สังบัดนี้นะ
อะไรยัง
ได้รางวัลหอมแก้ม
ไผ่หอม
<laughs> น้องชาย
ไผ่
บักคำแดง
เออ
ว่าเอื้อยไปเก็บกวาดให้สะอาดได้รางวัลหอมแก้มโอ้ยจะเป็นสะอาดยังวะ <coughs> ไปแล้วก็ไปเก็บอัน <coughs> ขวดน้ำไปเก็บ เมี่ยนล้างถ้วยล้างจานให้ซุมเพิ่น ล้างแล้วแล้วก็มามื้อน่ะกะฮอดบ่ได้เต้นน้ำเขาบ่ได้ม่วนน้ำเขาหยังวะ
สี่มือสอนเลยเด้
ป้า มีแต่ไปตูดกินนะ
ไป มีแต่ไปตูดกิน
<laughs> ตายหลอนน้องเอ้ย
กลางเว้นกลางคืนบางบางมือ
ไปตูดกินน้ำเขา
บางมือก็ซองซ้อน
บางบางหมู่บ้านเฮาน่ะสิเป็นแบบนี้นะคันมีผู้ใดเลี้ยงเขาเจ้าบอกแล้วก็ไปเนาะ
อืมว่านเขามานำใช่ไหมเถื่อว่าไหนไป
อืมเขานำให้ไปกิน
เอานำไปกินป้านะคะยังเอาไปจนยอมแล้วอ่ะยอมสู้แล้วอ่ะอย่ามากะยายอมสู้อ่ะ
<laughs> กินจนยอมบ่
กินจนยอมสิกิ
แบบเฮือนผู้เข้าเจ้าอันลังเถื่อเขาเจ้ามาแต่ทำงานนะเฮ้ย
น้องน้องต้องเรียนมาทำงานกรุงเทพ
มาแต่ทำงานแต่ไทยแล้วเขามีเงินเขาก็ซื้อแบบเลี้ยงสังสรรค์ปีใหม่แบบสินะเขาก็เอิ้นไปกิน
บอกไปกินเขาก็มาคุมมาไป
<laughs>
กินมาเกือบบ่ฮอดเรือนมาอาบน้ำสลบเลยพี่น้องเอ้ย หัวมาไปงานต่ออีกงานเบิดอีกอุ้ยเมื่อบ่ฮอดเรือนเลยนี่ฮอดเรือนป้าเมานี่ก็สลบเลย
โพด สลบก็บอกให้นอนตื่นจากเมื่อจากเผาเมื่อหยัง
ยาวเลยคันรับเนี่ยล่มลงได้ล่มถา
มันบ่มันบ่เต็มคาราเบลอะแม่มันต้องคำบ่แม่
ไม่เมื่อใส่เต็มคาราเบล
คัน <laughs>
อ้าตัวพี่เหลือกยังวะปวดหัวนะหัวจะสิระเบิดเลยเดี๋ยวนี้
เลือดผัดบ่ได้ปวดหัวได้
แบบเฮาบ่อิ่มได้ปะแบบเฮาอันนั้นร้ายลิ้นร้ายนะ
เออ แบบเอื้อยนะมีแต่แบบ
มันพักผ่อนบ่เพียงพอมันปวดหัว
เอื้อยนะมีแต่แบบง่วงอย่างเดียวแล้วก็ลอยเพลียแบบสิมีแต่นอน อะไรวะตื่นมาอะไรวะแปดโมงกว่าเนาะ ตื่นมาน้องฮานผัดไห้ บอกให้ขึ้นไปปลุกป้าแจ้ว่าป้าอัน <laughs> แจ้ว่าป้านอกเลยว่าเจ้าก็จะไปปลุกมึงดูผู้นั่นแบบบ่ฮานปลุกหายหานนะ
ใช่
เอื้อยละหายวันนี้บัวไข่ละหาย ให้ไปปลุกป้าก็หายว่าซั่น ตื่นมาเล่าสู่กันพังอะไรและเอิ้นเมาเมา เอออยู่บ่นอนพูเฮาตื่นแล้วเฮาลุกยังบ่ได้ เบียร์สองจอกเท่านั้นเป็นเหตุให้นอนจนปานนี้ยังวะ ของคนบ่เคยกินมื้นเมาเนาะ
แม่นแหละ
สองแก้วกับ
หากันไปกินแล้วนั่งนี่แหงนอกไว้กินแล้วเต้นนะใครแน่
บ่แต่ว่าเฮาเฮาบ่กินเลยก็บ่ดีเขาว่ากินแหน่ให้มันแบบดนๆกินเทื่อหนึ่งล้าง ล้างแบคทีเรียเขาว่าลำไส้เขาว่าไม่ก็เลยกินบัดนี้ ล้างมึงก็น่าว่า เอาเขาบอกนี่ได้บางคนน่ะมักเจ็บท้องน่ะ
อ่า
กินแล้วบ่แล้วมันเศร้าได้นั่งเขาว่าแต่แต่กินเป็นยาเด้บ่ได้เฮาบ่ได้กินมื้นเมา
คือสมเฮากินน่ะมันบ่เลยล่างไซอะนะ
<laughs> อันกินหลายน่ะก็บ่แม่น
กินเบียร์แต่จะบ่ได้กินน้ำสองสามมื้อมันนี่บ่ได้กินน้ำจะเถื่อไม่ได้กินแต่เบียร์
เออ แต่ออกงานบ่
มีแต่ว่างานกินเบียร์อย่างเดียวน้ำบ่ได้กิน
เฮ้ยไปตูดก็ไปตูดก็ดอเห็นว่ากะบ่เกิดไปหาน้ำเย็นมาสู่กินกะ
จนเข้าว่าซอยเศร้าบาท
หาน้ำเย็นไปสู่กินกะ เอ้ยก็อยากคือกันแหละ
อยากบ่เฮ็ด หายส้นมึงดู หายน้ำส้น
<laughs> ส้นแก้วอะ
หายน้ำส้นแก้ว
พักผ่อนจังไดจังเมื่อ
สมงหนึ่งเลย
ฮะ
แม่มันจะพอสมงแล้วว่าประมาณ
สมองแล้วมานี่
จะอะไรเติบแล้วบอกเลย
เกินไปเกินไป
จักนั่นเลย
หอดบ่ายโมงบ่
สนุกเศร้าเขาเที่ยงเออมาแต่เที่ยง โอ้ยช่วงเที่ยงเที่ยง เว้านัวหัวม่วนพี่น้องเอ้ยเว้าซุ่มแซวก็เด้อ
เอาเลย
ผิดพลาดขออภัยนำละลายเนาะ
เอาไปปะ
Thank you
อืม ไม่แห้งเลย เย็น สื่นได้ไหนไปใส่ เย็นจังเลย
ชื่นใจป่ะ
อืม
ว่าสิมาบ่อื่นบ่ฮือ
มีแห้ง บืนบ่คือมือ
บ่อื่นก็บ่ฮือจ้ะ
มาบืนไงเนี่ย มือไปเห็นงานเด้อ
นางสามีเธอนะท่องอยู่ขึ้นหนังสือแล้วเนาะสามีสิมา
เออ
สาวหนก <laughs> สามีไปทำงานอยู่ในใกล้ๆเห็นไหม
ให้มาหอบนี้ค่ะอยู่ เปื่อย
เป็นเทศกาลนี่ ก็หยุด หยุดแล้วแล้วก็แล้วแล้วเทแล้วสงกรานต์นี่ก็จะ มีเวียกเล่นเนาะ
อืม แม่แม่นสิเฮ็ดเขาสิเฮ็ดต่อบ่วันวันเฮาคือหยุดเลย
เออ
เฮ็ดเพิ่นผักนี่เด้
ต่อ
พอสงกรานต์บ่
อัน
ผักสงกรานต์
เขาเจ้าใช้ลงราคา บ่
สงสัยสิได้ลื้อแบบลงมาให้มันเหียบห้อย เพราะว่าเฮาเทปะไว้เด้มื้อนั่นน่ะ เทปะไว้แล้วก็หยุดสงกรานต์น่ะ
คือเรียบร้อยแล้วบานนี้ก็ ก็เหลือแต่เห็ดโค้งมุ้งแล้วนะบาน
แม่นแหละ บ้านนี้ก็เชื่อมเหล็กแล้วเฮ็ดโค้งแล้วบัดนี้ ฟังเบิ่งตามแผนเพิ่นแหล้วเนาะเฮาก็คิดว่าว่า
คิดว่าซื่อๆว่า
คิดว่าสิเป็นตามนั้นน่ะนะ คลิปนี้ส้มพอประมาณเนาะพี่น้องป้าเมาสิขอจบไว้สักก่อน เมาไม่ขับเด้อค่ะเด้อเมาแล้วให้นอนคือป้าเมานี่ <laughs> ด้วยความเป็นห่วงเป็นใย
เมาไม่ขับแล้วจะกลับยังไง
<laughs> ด้วยความเป็นห่วงเป็นใยอัน มิตรสหายทั้งหลายเนาะ เอฟ ซี ทั้งหลายเมาไม่ขับ เมาแล้วให้นอนอยู่ที่เดิมไม่ต้องไปไหน ส่วงแล้วจังไปเนาะ ขอให้ทุกคนโชคดีมีความสุขเด้อสบายด
สบายดี
ี ปีใหม่ลาวใหม่ไทย